เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพอเพียง
ปกติก็ยังไม่รู้จักคำว่าโคกหนองนานะครับ แต่มีความสนใจอยากศึกษาเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ประทานไว้นะครับ ก็เลยได้โอกาสไปอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลคอนสารพอเราไปฟังการอบรมมาก็เริ่มจากการปรับปรุงดินการห่มดินปลูกต้นไม้ในน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าคำว่าพอเพียง เราทำได้เราอยู่ได้จริงๆครับอย่างทุกวันนี้ที่เราทำมาก็มีความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยขึ้น มีอาหารสุขภาพกินอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเราทำตัวนี้ไปแล้วประสบผลสำเร็จก็จะเปิดเป็นให้คนมาศึกษาเพื่อเอาไปต่อยอดได้ครับ